ไร่มะขามหมอโอ๊คโอปอล์ สอนลูกอยู่แบบติดดินไม่จำเป็นต้องเรียนเก่ง เปิดไร่มะขามหมอโอ๊คโอปอล์ พาน้องอลินอลันมาเดินเล่นดินทราย เรียกได้ว่าพาครอบครัวหนีโควิดเมืองกรุง ไปพักผ่อนสูดอากาศบริสุทธิ์ที่บ้านพักเขาใหญ่ ชมไร่มะขามสวนแก้วมังกรอย่างล้านลา สำหรับหมอโอ๊คสมิธอารยสกุล ที่เกี่ยวก้อยภรรยาคนเก่ง โอปอล์มานิสราสำหรับพร้อมลูกแฝดที่กำลังน่ารักน่าเอ็นดู และแสนซนน้องอลินน้องอลัน ล่าสุดทั้งสองได้ออกมาโพสต์ภาพและคลิปเด็กๆกำลังแฮปปี้เพราะได้วิ่งเล่นอย่างสนุกสนาน ขณะเดียวกันยังได้ชมสวนมะขามที่เก็บเกี่ยวมารวมกันกองเป็นจำนวนมาก ซึ่งทางหมอโอ๊คได้โพสต์พร้อมแคปชั่นว่า ปิกนิกกันที่ไร่มะขามของเราครับ พร้อมทั้งคลิปพืชผักที่เขียวขจีจากแปลงผัก อย่ารอช้าตามมาส่องความน่ารักของเด็กๆกันดีกว่า ก่อนลูกๆฝาแฝดอลินอลันจะเปิดเทอมทั้งหมอโอ๊คสมิธและโอปอล์ปานิสรา ก็เลยพาลูกๆไปเที่ยวพักผ่อนที่บ้านอีกหลังที่อยู่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมา พ่อแม่ลูกใช้เวลาด้วยกัน และที่โอปอล์โพสต์ให้เห็นภาพบรรยากาศที่บ้านกับแปลงไร่แก้วมังกร และในที่ได้ยินเสียงโอปอล์อธิบายให้ลูกๆฟังว่า ก่อนจะเป็นแก้วมังกรก็เป็นสีเขียวมาก่อน เสียงน้องอลินพูดขึ้นเพราะเข้าใจในคลิปทำเอาหลายคนบอกคิดถึงน้องอลินอลันกันใหญ่ ส่วนหมอโอ๊คที่ลงรูปถ่ายฝีมือภรรยา เป็นรูปที่กำลังถือแก้วมังกร และบอกว่าปีนี้ออกลูกดกตามแคปชั่นของหมอโอ๊คว่า ปีนี้ที่ไร่เราแก้วมังกรติดเยอะมาก ชวนเด็กๆมาพักผ่อนและเก็บผลผลิตกันครับ บรรยากาศดีจริงๆ ไร่แก้วมังกรของบ้านอารยสกุล ได้อยู่กับธรรมชาติแบบนี้ยังคงดูสดใสไปด้วย เป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่น ที่มักจะออกมาเผยภาพลูกๆให้แฟนๆได้ชมกันอยู่เสมอเลยค่ะ สำหรับครอบครัวของโอปอล์ ปานิสรา นักร้องแสดงพิธีกรมากความสามารถ และสามีหมอโอ๊คสมิธ เจ้าของธุรกิจบริษัทโอกาแฟ ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายสกินแคร์ ในนามโอโซฟ ที่มีมาตั้งแต่ ตั้งแต่มีน้องอลินอลันเข้ามาเป็นโซ่ทองคล้องใจให้กับครอบครัว ดูเหมือนว่าครอบครัวจะแฮปปี้กันสุดๆ แล้วถ้าใครที่เป็นแฟนคลับของบ้านนี้จะได้เห็นว่าน้องสาวโอปอล์นั้นเป็นคุณแม่ที่มีทัศนคติในการเลี้ยงลูกที่ดีมากๆ ทำเอาแม่ๆหลายๆคนต่างเข้ามาชื่นชมแนวคิดดีๆของสาวโอปอล์กันเพียบเลยค่ะ นอกจากนี้น้องอลินอลันยังฉายแววความหล่อเหมือนกับคุณพ่อคุณแม่มากขึ้นทุกๆวันๆ จนทำเอาพี่ป้าน้าอาต่างเข้ามาขอเป็นแฟนคลับของหนูๆกันเพียบ ในวันหยุดช่วงยาวคุณคุณพ่อคุณแม่ก็มักจะพาลูกๆไปเดินทางเที่ยวต่างจังหวัด เข้าไร่เข้าสวน สัมผัสวิถีธรรมชาติอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเก็บผลไม้ในสวน นั่งเล่นปิกนิก ทำกิจกรรมสนุกๆอีกมากมาย จนทำเอาเด็กๆแทบไม่อยากกลับบ้านกันเลยค่ะ เดินทางไปเที่ยวบ้านสวนครั้งละครั้ง ทำให้เด็กๆได้เรียนรู้วิถีเกษตรอีกด้วย แม้ว่าทั้งคู่จะมีฐานะร่ำรวย แต่ก็สอนให้ลูกๆติดดินไม่ติดหรู เป็นกิจกรรมดีๆที่ทางครอบครัวของสาวโอปอล์ปลูกฝังให้เด็กๆตั้งแต่อย่างเล็กๆ นอกจากจะเลี้ยงดูลูกๆได้เป็นอย่างดีแล้ว เรื่องมารยาทการพูดการจาของเด็กๆ ยังน่ารักและน่าอ่อนน้อมถ่อมตนมากๆ สมกับเป็นลูกของคุณแม่โอปอล์จริงๆเลยค่ะ